สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รักประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็รักประเทศชาตินะครับ รักสถาบันนะครับ รักศาสนานะครับ แล้วก็ภูมิใจในความเป็นชาตินะครับ อันนี้แอดมินบอกก่อนเลยนะครับ หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำอันนี้แอดมินขอบอกก่อนเลยนะครับ เพื่อนเราอย่าไปหลงประเด็นนะครับ เข้าเลยครับ เข้าหัวข้อเลยนะครับ เราอย่าไปหลงประเด็นนะครับ ที่ไอ้บ้าไอ้บอนะครับ ไอ้นายกสมาคมมวยลาวนะครับ มวยสปปลาวนะครับ ออกมาขอโทษแถลงการหรืออะไรก็ช่างล่ะครับ จะมาอ่านสคริปต์หรือทำบ้าบอคอแตกปัญญาอ่อนแอดมินบอกเลยนะครับเพื่อนแอดมินไม่ให้ราคาพวกนี้นะครับ และพวกที่ว่าเป็นคนไทยนะครับฝ่ายลาวนะครับ ถือบัตรประชาชนคนไทยนะครับ และขี้สงสารลาวนะครับ แล้วมาคอยด่าคอยว่านะครับ คอยตำหนิแอดมินหรือคอยตำหนิช่องอื่นๆนะครับ ที่เขาออกมาโจมตีนะครับ ที่เขาออกมาครับจริงๆอ่ะคนไทยเขาไม่ได้อยากออกมาเขาไม่อยากมาแตะเรื่องลาวนะครับ ใครๆก็รู้ครับเรื่องลาว <laughs> แหมขอย้ำนิดนึงนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆแหมคำว่าลาวเนี่ยแหมพูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> โอ้โหประยุทธ์แหม ทำไมก็ถึงออกมาแตะกันล่ะครับเพื่อนๆที่เขาออกมาแตะกันนะเนี่ยครับเพื่อนๆคือเขารักชาติครับเพราะว่าไอ้ประเทศลาวเนี่ยมันมีแบบตำราเรียนนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ มันกล่าวหาว่าเราเป็นโจรแอดมินถึงบอกว่าไอ้สายสมอนสอนสมอยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหไอ้นี่ไม่มีราคาหรอกครับต้องขอบคุณพวกเราคนไทยเนี่ยต้องขอบคุณมันด้วยนะครับที่มันเอาความลับของประเทศลาวเนี่ยที่คนไทยส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ไม่มีใครพูดนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพอเราพูดไปเนี่ยไอ้พวกคนลาวนะครับที่อยู่ในฝั่งไทยและไอ้คนไทยนะครับที่มีเชื้อสายลาวบางกลุ่มบางคณะนะครับมันออกมาต่อต้านครับมันโวยวายมันหาว่าเราเนี่ยไปกล่าวว่าประเทศเขาทำไมต้องว่าคนลาว <laughs> แหมภูมิใจในความเป็นลาวช่วยอพยพกลับไปบ้านปู่บ้านย่ามึงด้วยนะครับถ้ามึงภูมิใจขนาดนั้นนะครับไอ้ความเป็นเชื้อสายไทยที่มันมีในตัวนะครับไม่มีคุณค่าเลยครับเพราะไอ้พวกนี้ทำไมรู้ไหมครับไฟครับเพื่อนไฟทาสไฟกันดารครับมาอยู่ในที่เจริญเจริญก็ยังคิดจะกันดารอยู่ดีนะครับไฟสายเลือดแก้วครับฝักใฝ่ครับฝักใฝ่ภาครัฐลาวก็คือรัฐบาลลาวอ่ะทำไมต้องเรียกรัฐบาลลาวก็มันกล่าวหาว่าการเลือกรัฐบาลลาวเนี่ยเป็นคำดูถูก <laughs> โอ้โหไอประเทศนี้แตะไม่ได้เลยนะครับผิดกับคนลาวนะครับคนลาวที่อยู่ในสปปลาวนะครับเขามีเชื้อสายสยามนะครับแหมเขาออกมาเนี่ยเขาพยายามโจมตีภาครัฐบาลนะครับเพราะเขาไม่รู้ครับว่าเขาไม่มีใครเขาไม่สามารถดูแลและปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองได้นะครับเขาออกมาโจมตีเลยเขาไม่ได้มาฝ่ายอะไรเกี่ยวกับลาวเลยนะครับเพราะเขารู้ครับความจริงก็คือพวกเขาคือชาวสยามครับแต่มันก็มีอย่างที่แอดมินบอกแหละครับไอ้พวกไทยสายเลือดลาวนะครับไอ้พวกไทยฝ่ายลาวบางกลุ่มนะครับไอ้พวกนี้อพยพมาครับบอกเลยนะครับมาอยู่ตามภาคอีสานนะครับมาได้ผัวมาได้เมียมาคลอดลูกนะครับก็ยังฝักใฝ่มาปลูกฝังลูกหลานนะครับกล่าวหานะครับสอนเสี่ยมสอนนะครับบางคนเป็นครูเป็นอาจารย์บางคนเนี่ยเป็นถึงเจ้าเมืองเลยนะครับออกมาเต้นบัสลบไอ้ปัญญาอ่อนนะครับไอ้บัสลบนี่มันเป็นวัฒนธรรมลาวเขานะครับมาเต้นได้ยังไง <laughs> แหมไอ้พวกปัญญาอ่อนนะครับสติสตังเลอะเลือนฟั่นเฟือนนะครับใช้ภาษีนะครับของประเทศชาติของคนไทยนะครับแหมเอามาทำวิดีโอโฆษณาจังหวัดนะครับแต่จะไปเต้นบัสโลปไอ้ปัญญาอ่อนแหมไอ้นี่มันเป็นวัฒนธรรมนะครับการเต้นนะครับบางอย่างนะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาถ่ายทอดมานะครับและลาวเนี่ยสปป.ลาวเนี่ยพวกลาวแกวเนี่ยเขาเอามาพัฒนาดัดแปลงนะครับเป็นของเขาเองเป็นวัฒนธรรมของเขานะครับเนี่ยนะครับเขาถึงด่าครับว่าแหมว่าไอ้ภาคอีสานเนี่ยเป็นของลาวทั้งที่จริงมันไม่ใช่ก็พวกมึงมันหลงเผ่านะครับแอดมินขอแหมรุนแรงแป๊บนึงนะครับเพราะว่าอะไรครับคนอีสานเขารู้แหมเขาไม่ได้เชื้อสายลาวเขาไม่ได้เชื้อสายแกวนะครับเขาเป็นแผ่นดินไทยแผ่นดินเดียวกันมานานแล้วนะครับไอ้พวกนี้ก็พยายามจะแอบแฝงนะครับจะปลูกฝังเข้ามานะครับบางคนน่ะเดี๋ยวแอดมินขออธิบายนิดนึงนะครับคำว่าสปป.ลาวเนี่ยคือสังคมนิยมนะครับเพื่อนๆแต่มันเขียนว่าประชาธิปไตยอันนี้เราต้องเข้าใจกันใหม่ทำความรู้สึกกันใหม่นะครับไม่รู้ว่าเขียนเพื่ออะไรนะครับเขียนเพื่อหลอกแต่จริงๆลาวเนี่ยเป็นสังคมนิยมนะครับและคำว่าสังคมนิยมคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเด็กนะครับตั้งแต่ลืมตาปากมาคือเป็นทหารลาวหมดเลยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับประชาชนทั้งหญิงชายนะครับไอ้พวกนี้มันถึงกล้าทำเรื่องเลวระยำตำบอลนะครับการที่มันได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็คือสายของลาวนั่นแหละครับเพื่อนแต่ว่าทางการไทยรัฐบาลไทยเป็นไงครับบางส่วนบางกลุ่มนะครับกลัวเสียผลประโยชน์นะครับไม่กล้าพูดนะครับแหมกลัวประชาชนจะรู้นะครับเพราะไอ้พวกนี้นะครับกินข้าวหัวคิวแรงงานต่างด้าวอยู่นะครับเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับลองไปถามได้ครับคนอีสานนะครับแอดมินมีเพื่อนเยอะแยะครับไปถามสิครับเขาบอกโอ้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลาวเลยนะครับไอ้พวกลาวนี่มันเป็นลาวตากผ้า <laughs> มันคนละสายพันธุ์ครับหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับแม้แต่นะครับตาก็คนละอย่างกันเลยนะครับหมายคนอีสานเขาตาสองชั้นนะครับตาดำโตนะครับไอ้พวกนี้ตาเล็กเหมือนเวียดนามเหมือนแก้วครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับเขาดูออกครับคนอีสานน่ะสำเนียงภาษาพูดหลายๆคำก็ไม่เหมือนกันครับเพราะอะไรครับก็ไอ้แผ่นดินลาวมันเป็นแผ่นดินเดียวกับแผ่นดินอีสานเป็นแผ่นดินเดียวกับแผ่นดินสยามนะครับเป็นแผ่นดินเดียวของประเทศไทยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับกับสายเลือดกับเชื้อสายคนละเรื่องกันเลยนะครับคนละอย่างคนละบุคลิกคนละลักษณะคนอีสานก็ถึงเกลียดมากนะครับเวลาไอ้คนลาวนะครับไปกล่าวหาว่าเขาเป็นลาวเนี่ยเขาไม่ชอบเลยนะครับคนลาวบางกลุ่มเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับมาอยู่นานครับได้ผัวนะครับแหมไอ้พวกนี้ส่งเด็กเข้ามานะครับไอ้คนไทยก็มาเห็นเด็กก็จับมันมาทำเมียแล้วมันจนน่าสงสารนะครับพอมาอยู่เป็นไงครับไปกล่าวหาไปว่าเขามาอยู่นานๆก็ไปว่าเขานะครับว่าอีสานเนี่ยเป็นคนลาวอย่างนั้นอย่างนี้ไปดูถูกเขานะครับไปสืบได้ครับเพื่อนๆถ้าใครมากล่าวหาว่าคนอีสานเนี่ยหรือภาคอีสานเป็นของลาวเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นหัวคอมมิวนิสต์จากลาวนะครับเข้ามาอยู่เมืองไทยนานครับมาอยู่กรุงเทพนานนะครับมามีผัวนะครับมามีเมียนะครับมาอยู่มาส่งลูกส่งหลานแล้วก็ปลูกฝังในสมองเราลองไปสืบประวัติมันได้ครับว่าพ่อแม่ปู่ย่าหรือตัวมันอพยพมาจากไหนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเพราะประเทศเรานี่โอ้โหรับผู้อพยพชาวลาวนี่เป็นล้านครับเยอะมากครับโอ้โหแล้วมากันทุกปีนะครับ เอาตั้งแต่ในอดีตเลยนะครับ มาตั้งแต่สมัยเก่าก่อนนู้นนะครับ และล่าสุดนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของลาวนะครับ มาเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ คนลาวนี่อพยพมาเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งคนมีเงินมีการศึกษาคนมีความรู้นะครับ แล้วก็ออกไปอยู่ในประเทศที่3นะครับ คนที่มีพอจะมีรายได้ออกไปได้นะครับ ส่วนคนจนที่มาเยอะๆเป็นล้านเป็นไงครับ ก็อยู่ในภาคอีสานครับฝังอยู่มานานครับหลายสิบปีครับจนส่งลูกส่งหลานเข้ามาเรียนในกรุงเทพนะครับ แต่พวกนี้เป็นไงครับ พยายามปลูกฝังลูกหลานครับอย่าลืมนะแหมเรามาจากลาวเราเป็นคนลาวอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> แหมภูมิใจในความเป็นลาวแล้วเด็กๆมันเชื่อไหมล่ะครับ เด็กมันเชื่อครับแต่มันเชื่อเป็นจำนวนน้อยครับเพื่อนบอกเลยนะครับ คนที่เคยมาจากฝั่งลาวแล้วอพยพ มาอยู่เมืองไทยนะครับ มีเป็นจำนวนมากครับที่เขาไม่ได้สนใจและเขาไม่ได้คิดว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับลาวเลยนะครับ เพราะเขาคิดอยู่เสมอว่าเขาเป็นชาวสยามนะครับ พ่อแม่เขาหลายคนปลูกฝังมานะครับ แต่มันก็มีไอ้บางกลุ่มบางคณะธรรมดาครับโลกเรามีดีมีเลวครับ มีคนชั่วมีคนเลวผสมปะปนกันไป มันก็มีบางกลุ่มบางคณะนะครับ มันที่ยังไฟอยู่ปะโท <laughs> ไฟอยู่ สังเกตง่ายๆครับถ้าเป็นคนภาคกลางนะครับคนกรุงเทพแท้ๆนะครับ คนภาคเหนือคนภาคใต้เป็นคนไทยนะครับ ไม่มีใครหรอกครับเขามาด่าคนอีสานหรอกเพราะเขาเห็นว่ามาจากอีสานเนี่ยโอ้โหเขารักเลยนะครับ เพราะเขารู้นะครับว่าฝั่งขนูนนะครับในอดีตนะครับ ดินแดนฝั่งนั้นไม่ค่อยเจริญมากผู้ที่อยู่นี่คือผู้ที่เสียสละนะครับ เพราะว่าเป็นดินแดนทุรกันดารนะครับ อยู่รักษาบ้านรักษาเมืองนะครับ พอเขารู้ว่ามาจากอีสานแล้วนะเขาหาน้ำหาท่าหางานให้ทำนะครับ หาที่ให้พักนะครับและทำไมรู้ไหมครับแหมคนภาคไหนๆก็มักคนอีสานครับ <laughs> แหมสาวอีสานน่ารักนะครับ มาทีไรก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับแหมมีแฟนติดกลับบ้านไปแน่นอน <laughs> แหมอันนี้นอกประเด็นนิดนึงนะครับ และจริตจริงๆนะครับ ลึกๆของคนอีสานเป็นคนยังไงครับรักสนุกสนุกสนานนะครับ เป็นคนตลก <laughs> โอ้โหเพื่อนๆแย่เนี่ยคนอีสานไม่ค่อยโกรธหรอกครับแหมเฉยๆครับขำๆครับนั่งหัวเราะสนุกสนานไปด้วยนะครับ นี่คือนิสัยนะครับของคนไทยในภาคอีสานนะครับ ก็เหมือนกับคนไทยทุกภาคแต่คนอีสานเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าสนุกอะครับ เป็นคนง่ายๆ ใครอยู่แล้วก็มีความสุขแล้วก็ชอบหาอาหารทำอาหารทำอะไรให้เพื่อนกินแปลกๆอยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> แอดมินทำไมมึงถึงรู้ว่าแหมก็แอดมินมีเพื่อนคนอีสานเยอะนะครับ <laughs> โอ้โหคนอีสานนะครับมันจะไม่เครียดเหมือนคนลาวอีสานนะครับมันคนละเผ่ากันนะครับเพื่อนๆเพราะไอ้พวกนี้อพยพเข้ามาก็ต้องเรียกมันว่าลาวอีสานเอาบางกลุ่มนะครับที่มันยังใฝ่ลาวอยู่นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเครียดครับเพื่อนๆมันมีอะไรมันโกรธแค้นมันเครียดอยู่ตลอดเวลาไปแย่ก็ไม่ได้ คนไทยเขาก็จะรู้ครับเขามองอ้อไอ้นี่ไม่ใช่และเขาก็จะไม่ค่อยแย่ไม่ค่อยหยอกนะครับและพอแอดมินนะครับรู้จักชาติพันธุ์และเผ่าพันธุ์ของลาวอีสานเป็นไงครับพอแอดมินโพสต์ออกมาหรือว่าคอมเมนต์ออกมาหรือด่ากลับไปเป็นไงครับเงียบหายครับ <laughs> โอ้โห ก็บอกแล้วเป็นลาวมันไม่น่าภาคภูมิใจนะครับอ้าวกูจะมาด่าลาวนะครับไอ้เรื่องแบบเรียนและการศึกษาพอโทษหลงประเด็นมาก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับว่าโทษไปโย โอ้โหไปร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยวไปเจอ EP หน้าครับ กินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่ม กินวันละสองซอง สนุกและสุขใจละจริง ๆ ก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริง ๆ เลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย